สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะคะ พี่พอลลี่ก็จะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องว่า ในการทำออนไลน์นะคะ วันนี้ก็จะมี 3 เทคนิคดีๆ ในการทำออนไลน์นะคะ ข้อแรกก็คือว่า ในเพจเนี่ยของเราเนี่ยนะคะอย่าปล่อยให้ว่าง อย่าปล่อยให้เงียบ เราต้องโพสต์ทุกวันนะคะ โพสต์ทุกวันเลย วันละไม่ต่ำกว่า 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะคะ แล้วเวลาการโพสต์เนี่ย คุณก็ โพสต์ ในสิ่งที่ มีประโยชน์ต่อ ที่คนที่เขาจะเข้ามาดูว่าเอ๊ะมีประโยชน์ต่อเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันคือความหมายว่าต้องเกี่ยวพันกับเพจนะคะ อย่างเช่นพี่พรโพสต์ พี่พรขายอสังหาใช่ไหมคะพี่พรก็จะรู้ว่าเวลาไหนโพสต์เวลาไหนลูกค้าต่างชาติ เวลาไหนลูกค้าคนไทยเวลาในการโพสต์นะคะ อันนี้คือเทคนิคเฉพาะตัวเลยใช่ไหมคะนะคะ ถ้าใครมาเรียนอสังหากับพี่พรอ่ะแล้วพี่พรจะสอนเทคนิคอันนี้นะคะว่าถ้าอยากได้ลูกค้าต่างชาติเนี่ยเราต้องโพสต์เวลาไหนนะคะ ข้อ ต่อไปก็คือ ไม่ต้องรอให้ perfect นะคะ อย่างเช่นว่าเอ๊ะฉันยังไม่ได้มีโทรศัพท์รุ่นดีๆ ฉันยังไม่ได้มีโทรศัพท์ ใน perfect เลย มันจะ perfect ได้ยังไง ฉันยังไม่มีโทรศัพท์ของฉันยังเป็นรุ่นแบบนี้อันนี้อยู่เลยเนี่ยธรรมดารุ่นธรรมดาอยู่เลยเนี่ย เอ๊ะฉันจะทำได้เลยเนี่ยไม่ต้องรอแบบนั้นเลยค่ะ ก็คือทำไปได้เลย เพราะว่า Facebook เนี่ย คุณสามารถโพสต์ได้เลยนะคะ คุณอยากขายอะไรคุณก็โพสต์เลย ไม่ต้องรอ perfect ไม่ต้องรอพร้อมนะคะ ถ้าอยากขายก็โพสต์ได้เลยนะคะ ข้อต่อไปที่สำคัญมากก็คือว่า ถ้าคุณอยากทำออนไลน์ให้ได้ดีก็คือว่าคุณจะต้องคิดหาวิธีทำยังไง ถึง การเทคนิคของคุณถึงจะดีขึ้น ก็คือการต้องไปเรียนรู้นั่นเอง หาโค้ชดีๆ หาเพื่อเรียนทักษะดีๆเข้ามาในการทำออนไลน์นะคะ ก็คือ โพสต์จะได้โพสต์คอนเทนต์ดีๆ โพสต์วิดีโอดีๆนะคะคอนเทนต์ที่มีสาระแล้วก็วิดีโอที่สวยๆนะคะ นี่คือหัวใจเลยแล้วก็ต้องออกกล้องให้สม่ำเสมอด้วยค่ะนะคะ ก็คือ 3 หัวข้อนี้ที่พี่พรมาแนะนำนะคะ ยังไงเนี่ยก็ โปรดติดตามเพจพี่พรด้วยนะคะ Suwaporn บ้านและคอนโดค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แบ่งปันเพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ